เผยความลับมูลค่าของทองคำที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับเข้าสู่ช่อง Ball Happiness Investor นะครับในวันนี้นะครับความตั้งใจของผมนะครับจะมาแชร์และแบ่งปันถึงสินทรัพย์ตัวหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่แสดงถึงความมั่งคั่งร่ำรวยของใครต่อใครหลายคนมาตั้งแต่ยุคอดีตนะครับจนมาถึงปัจจุบันเลยนะครับสินทรัพย์ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นั่นคือสินทรัพย์ที่มีชื่อว่าทองคำนั่นเองแต่คีย์หรือไฮไลท์ที่สำคัญที่วันนี้ผมอยากจะเน้นย้ำเลยนะครับมันคือเรื่องของมูลค่าของทองคำนะครับซึ่งต้องบอกว่าสิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับผมสำหรับใครก็ตามที่คุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะรู้ในสิ่งสิ่งนี้นะครับก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมผ่านการกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังจะแชร์และแบ่งปันต่อจากนี้นะครับไม่ได้มีเจตนานะครับที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์อย่างทองคำนะขอให้คุณจดจำไว้ให้ดีนะว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนนะครับถ้าคุณพร้อมแล้วครับเรามาลุยเลยผมเชื่อนะครับว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปคลิปนี้อยู่นะครับคุณน่าจะเป็นหนึ่งคนที่รู้จักสินทรัพย์ที่ชื่อว่าทองคำนะเพราะใครต่อใครหลายคนคุณอาจจะใช้ทองคำในการสวมใส่เป็นเครื่องประดับอยู่ไม่ว่าจะเป็นแหวนไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอก็ตามทีนะครับหรือบางคนอาจจะเก็บสะสมทองคำนะครับในรูปของทองคำแท่งมาโดยตลอดนะครับถึงขั้นที่เรียกได้ว่ามีประโยคที่เรามักจะพูดกันว่ามีเงินถือเป็นน้องมีทองถือเป็นพี่เลยนะครับและถ้าใครนะครับที่คุณศึกษาลงลึกไปอีกนะครับคุณก็จะรู้ดีนะครับว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ประเภทหนึ่งที่เรียกได้ว่าถูกใช้เป็นตัวเก็บสะสมมูลค่านะครับหรือเราเรียกสิ่งสิ่งนั้นว่าเป็น store of wealth นั่นเองและสินทรัพย์ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็น store of wealth ที่มักจะถูกใช้ในสภาวะที่เศรษฐกิจเนี่ยมันผิดปกตินะครับหรือว่าสภาวะของเงินเฟ้อหรือสภาวะของสงครามเช่นเดียวกันนะครับและยิ่งสถานการณ์โลกเนี่ยตั้งแต่อดีตช้านานมาจนถึงปัจจุบันเราจะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าเงินกระดาษหรือเงินเฟียตที่เรารู้จักกันดีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันถูกพิมพ์เงินอย่างต่อเนื่องนะนั่นยิ่งเป็นปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้ราคาหรือว่ามูลค่าของทองคำมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับประกอบกับการที่แบบทองคำมีการใช้งานจริงด้วยในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับที่มันกว้างขวางมากขึ้นและมันก็เป็นที่ต้องการมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันสิ่งสิ่งนี้เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาของทองคำมันสูงขึ้นนั่นเองนะครับและถ้าคุณมาดูในส่วนของกราฟทองคำที่ผมแชร์อยู่ในตอนนี้นะครับเราจะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าโอ้โหมูลค่าหรือว่ากราฟของทองคำเนี่ยแนวโน้มมันสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับถ้าจากข้อมูลตรงนี้ก็ตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ยาวมาเลยนะครับจนถึงตรงนี้นะครับซึ่งปัจจุบันคือปี สอง สองพันยี่สิบสาม ก็ตีเลขกลมๆมาประมาณ ห้าสิบสาม ปีกันเลยทีเดียวนะครับที่ทองคำสูงขึ้นมาโดยตลอดนะครับผมแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าเราพูดถึงคำว่ามูลค่านะมูลค่าของทองคำเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยรู้ในส่วนส่วนนี้ และสิ่งสิ่งนี้ก็มักจะไม่ค่อยถูกพูดถึงด้วยเช่นเดียวกันนะครับคำถามที่สำคัญคือแล้วมูลค่าที่เหมาะสมหรือมูลค่าที่ควรจะเป็นมันควรจะเป็นที่เท่าไหร่กันและนี่ครับนี่คือส่วนของข้อมูลนะที่ผมจะมาแชร์ในมุมมองส่วนตัวนะของการประเมินมูลค่าของทองคำนะโดยแน่นอนครับสัดส่วนในการประเมินตรงนี้นะต้องบอกว่าเป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะโดยเราอ้างอิงในลักษณะแบบนี้นะว่าเงินทั้งโลกนะที่เป็นเงินดอลลาร์อยู่นะในปัจจุบันนะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบจุดแปด trillion นะครับหรือว่า ยี่สิบจุดแปด ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับบางคนอาจสงสัยว่าตัวเลขนี้มายังไงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผม mark เอาไว้ก่อนนะว่าตรงนี้คือ ยี่สิบจุดแปด trillion นะครับในขณะที่ในส่วนของทองคำทั้งโลกนะครับปัจจุบันนะครับมีอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ตันนะครับผมอยากให้คุณจดจำตัวเลขไฮไลท์สีเหลืองสองตัวนี้เอาไว้ให้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณดูนะว่าที่มาของตัวเลข ยู เอส เนี่ยเงินดอลลาร์ ยี่สิบจุดแปด trillion มันมาจากไหนและ Gold World เนี่ยที่ผม mark เอาไว้ว่ามีอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตันเนี่ยมันมาจากไหนนะครับโอเคนี่ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับตรงนี้คือปริมาณเงินนะครับที่เป็น Federal Reserve ถูกระบุเอาไว้เลยนะครับเราจะเห็นตัวเลขชัดเจนนะครับว่านี่ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ยี่สิบจุดแปดหนึ่งแปด trillion ยู เอส ดอลลาร์นะครับนี่คือเงินที่อยู่ในระบบปัจจุบันนะครับในส่วนของ Federal Reserve หรือว่าเงินสำรองของธนาคารกลางสหรัฐนั่นเองนะครับผมและผมอ้างอิงเบื้องต้นว่าตัวเลขนี้สมมุติว่ามันคือตัวเลขที่บอกว่าเงินทั้งโลกปัจจุบันมีอยู่เท่านี้นะครับทั้งที่ในความเป็นจริงอาจจะมีมากกว่านี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมและตรงส่วนนี้ครับคือข้อมูลที่บอกว่าปริมาณของทองคำทั้งหมดนะครับทั้งโลกนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ตันนะครับโดยต้องขอย้ำนะว่าอันนี้เป็นสัดส่วนที่เป็นข้อมูลเก่าเนาะแต่ผมก็ค่อนข้างเชื่อนะว่าด้วยข้อมูลที่เรามีในตอนนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ตันผมใช้ตัวนี้อ้างอิงนะแต่บางคนเนี่ยอาจจะใช้การคำนวณจากตัวเลขของทองคำแท่ง สามหมื่นสามพัน ตันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวเลขนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมูลค่าของทองคำจะสูงขึ้นไปอีกในที่นี้ผมขออนุญาตนะครับใช้สัดส่วนของปริมาณทองคำที่มากตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ตันนะครับผมและนี่ครับเราก็จะได้ตัวเลขในส่วนที่เรา mark เอาไว้ตรงไฮไลท์สีเหลืองตรงนี้เนาะและแน่นอนตรงนี้ด้านหลังนะผมมีการ mark เอาไว้นะว่าปกติเนี่ยหนึ่งตันมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมเนาะผมก็เอา หนึ่งพัน เข้าไปคูณตัวเลข หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ก็จะได้ตัวเลขออกมาตรงนี้ครับเป็นหน่วยกิโลกรัมนะแล้วเราก็รู้ดีนะว่าหนึ่งกิโลกรัมมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนะนั่นหมายความว่าผมก็เอาตัวเลขช่องกิโลกรัมตรงนี้ครับเอาไปคูณ หนึ่งพัน กรัมก็จะได้ตัวเลขออกมาเป็นลักษณะตรงนี้นะครับในขณะเดียวกันครับเงิน ยู เอส ดอลลาร์ทั้งหมดนะครับที่เราอ้างอิงเอาไว้คือ ยี่ สิบจุดแปด trillion ดอลลาร์นะครับก็คือ ยี่สิบจุดแปด ล้านล้าน ยู เอส นั่นเองนะครับและถ้าใครที่ยังไม่รู้นะปกตินะโกหรือว่าทองคำนะครับปกติหน่วยของ standard โลกนะมันจะอยู่ที่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับนี่คือหน่วยนะครับโดยให้คุณเข้าใจว่า ยู เอส คือตัวเงินเนาะก็เหมือนไทยบาทนะครับส่วนตัวออนซ์ในที่นี้คือน้ำหนักนั่นเองนะครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าบ้านเราเนี่ยวัดเป็นกรัมเนาะแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาเขาจะวัดกันเป็นออนซ์นะครับอันนี้ถือเป็น standard ของโลกนะครับและแน่นอนผมก็ทำการแปลงจากหน่วยกรัมตรงนี้นะครับแปลงมาเป็นหน่วยออนซ์นะครับด้วยการคูณ ศูนย์จุดศูนย์สามห้าสอง ตรงนี้เข้าไปนะครับเพราะว่าหนึ่งกรัมมันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามห้าสองเจ็ด แต่ตรงนี้ออนซ์นะครับผมบางคนอาจสงสัยว่าตัวเลขออนซ์ตรงนี้มันมายังไงไม่มีอะไรเลยก็นี่เลยครับผม search Google ง่ายๆนะครับว่าหนึ่งกรัมมีค่าเท่ากับกี่ออนซ์นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นตัวเลขนี้แล้วผมก็ใช้ตัวเลขนี้ในการอ้างอิงเข้าไปคำนวณเลยนะครับผมจากนั้นสุดท้ายส่วนที่เราจะได้ออกมานะครับเราจะได้ว่าเงินทั้งโลกมีอยู่ ยี่สิบจุดแปด trillion นะครับในขณะที่ทองคำพอแปลงน้ำหนักจากกรัมมาเป็นออนซ์เนี่ยคุณคูณเข้าไป ศูนย์จุดศูนย์สามห้าสอง ตรงนี้จะกลายเป็นน้ำหนักของทองคำทั้งโลกอยู่ที่เท่านี้ออนซ์นะครับจากนั้นเนี่ยอย่างที่เรารู้นะว่าเราต้องการมูลค่าของทองคำในหน่วย ยู เอส ต่อออนซ์เนาะนั่นหมายความว่าหนึ่งออนซ์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองผมก็ทำการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยครับว่าถ้า หกพัน ล้านออนซ์นะครับมีค่าเท่ากับ ยี่สิบจุดแปด trillion ยู เอส ดอลลาร์แล้วหนึ่งออนซ์จะมีค่าเท่าไหร่คุณก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับใส่สูตรเข้าไปเอาหนึ่งไปคูณกับ ยี่สิบจุดแปด trillion นะครับแล้วก็จับหารด้วย หกพัน ล้านออนซ์ตรงนี้ครับคุณจะได้ออกมานะว่ามูลค่าเต็มๆของทองคำที่ควรจะเป็นนะครับจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ยู เอส ต่อออนซ์นั่นเองแต่ผมคิด factor เนาะสมมติว่าถ้าเกิดมันมาไม่ถึงเอาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแบบไม่โลภนะคือถ้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือจะประมาณ สามพันสี่ร้อย นะแต่ถ้าเกิดว่าเอาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทองคำจะไปถึง สองพันเจ็ดร้อย เกิดขึ้นได้ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ยังอยู่ประมาณ สองพัน นิดๆนะแปลว่ามันยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับผมแต่ผมอยากให้คุณจดจำตัวเลขตรงนี้เอาไว้นะประมาณ สามพันสี่ร้อย ยู เอส ต่อออนซ์นี่คือมูลค่าที่ควรจะเป็นในปัจจุบันนี้นะครับผมซึ่งเมื่อกี้ผมโชว์ให้คุณดูในการคำนวณมูลค่านะแบบเบื้องต้นนะครับว่าคุณสามารถใช้ตรงนี้ในการอ้างอิงได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ผมจะให้คุณดูต่อว่าเฮ้ยแล้วข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันมีตัวที่สนับสนุนเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าสำหรับตัวเลข สามพันสี่ร้อย ยู เอส ต่อออนซ์นะนี่ครับผมให้คุณดูข้อมูลในส่วนของกราฟผมทำการตีฟีโบนัชชีซึ่งพอผมตีฟีโบนัชชีผมตีซะว่าตรงนี้คือจาก low ของมันนะครับแล้วมันมีการย่อหดลงมารอบนี้เนาะจากนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะเห็นนะคุณจะเห็นว่าเฮ้ยการดีดตัวของทองคำมันจะดีดขึ้นไปที่แถวแถวเส้นฟีโบนัชชีประมาณ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เนาะโดยประมาณนะย้ำว่าโดยประมาณซึ่ง หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด จะเห็นว่ารอบล่าสุดเนี่ยทองคำดีดขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันหกร้อย มันเกินได้นะไม่ได้ว่ากันแต่อย่างที่บอกว่าเออเนี่ยมันก็ใกล้ๆประมาณแถวๆ หนึ่งพันหกร้อย เนาะในขณะเดียวกันครับถ้าเรามาวัดรอบใหม่ที่เกิดขึ้นนะผมตีจากตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ย่อลงมาที่บริเวณตรงนี้นะครับผมจะพบเจอว่า หนึ่ง นึ่งจุดหกหนึ่งแปด เนี่ยนี่คือรอบใหม่ที่ทองคำกำลังดีดตัวขึ้นนะมูลค่าของทองคำที่ควรจะเป็นคุณจะเห็นว่าถ้าไปถึง หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด ก็น่าจะอยู่สักประมาณแถวๆ สามพันเจ็ดร้อย นะครับตามแนวฟิโบนัชชีตรงนี้นะสำหรับรอบนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดคุณสังเกตนะประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ก็จะใกล้เคียงนะครับกับตัวเลขที่ผมเคยประมาณการเอาไว้ในคลิปก่อนๆด้วยเช่นเดียวกันเนาะซึ่งมันก็จะอยู่ใกล้ๆ สี่พัน นะครับในขณะเดียวกันนะครับ สามพันเจ็ดร้อย นี้ก็ใกล้เคียงกับเมื่อกี้ที่เราประเมินมูลค่าด้วยเช่นเดียวกันแถวๆ สามพันสี่ร้อย นะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาลองดูกันนะว่าราคาทองคำจะไปที่จุดที่ผมพูดถึงได้หรือเปล่านะครับแต่ต้องขอเน้นย้ำอีกครั้งนะว่าสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้นะครับไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวของคุณนะครับจะต้องเอาไปคิดวิเคราะห์แยกแยะและตัดสินใจหรือพิจารณาด้วยตัวของคุณในการลงทุนด้วยตัวเองนะครับผมมาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงกันแล้วกันนะครับว่าจากเมื่อสักครู่นะครับสิ่งที่คุณได้เห็นทั้งหมดเลยนะครับคุณเห็นว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ประเภทหนึ่งที่อยู่ในโลกของการเงินการลงทุนมาสักพักหนึ่งแล้วนะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยประวัติศาสตร์มันอยู่มายาวนานมากกว่าที่เรารู้กันซะอีกนะครับและตั้งแต่ประวัติศาสตร์ยาวนานมาเป็นร้อยๆเป็นพันๆปีเราก็จะเห็นชัดเจนนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสิ่งนี้มันก็ไม่สูญหายไปไหนเลยนะครับยังคงอยู่ในปัจจุบันด้วยและที่สำคัญนะครับระยะยาวของมันก็ดูเหมือนว่าแนวโน้มจะมีราคาหรือว่ามูลค่าที่สูงขึ้นไปอีกนะครับดังนั้นผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะว่าเท่านี้คุณไม่รู้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันคุณจะลงทุนอะไรดีบางทีทองคำอาจจะเป็นสินทรัพย์ประเภทหนึ่งที่อาจจะเหมาะกับคุณก็เป็นไปได้นะครับหลายอย่างที่ผมโชว์ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เห็นเกี่ยวกับการประเมินมูลค่าของทองคำในความคิดของผมคุณก็จะเห็นว่าตัวเลขมันออกมาว่ายังมีโอกาสสำหรับการลงทุนนะครับหรือว่ามีแกลบที่พร้อมจะเติบโตขึ้นได้อีกนะครับและตัวเลขตรงนั้นมันก็ดูเหมือนจะสอดคล้องกับกราฟเทคนิคด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าวันนี้เนี่ยใครก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่แน่ใจว่าคุณจะถือทองคำหรือสะสมทองคำลงทุนกับสิ่งสิ่งนี้ยังไงดีผมมีเคล็ดลับที่สำคัญมากๆนะครับที่เรียกได้ว่ามันจะทำให้คุณครับสามารถลงทุนหรือเก็บสะสมทองคำในระยะยาวได้นะครับโดยเคล็ดลับข้อที่หนึ่งเลยนะครับผมอยากจะบอกคุณอย่างนี้ครับสิ่งที่คุณต้องจูนกับสมองของคุณก่อนนั่นคือคุณต้องมองว่าทองคำเป็นสินทรัพย์เพื่อป้องกันความเสี่ยงนั่นหมายความว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับทรัพย์สินอื่นๆที่คุณอาจจะลงทุนนะครับทำให้พอร์ตการลงทุนของคุณ worst case ที่สุดหรือแย่เลวร้ายที่สุดนั่นคือมูลค่าของมันกลายเป็นศูนย์แต่การที่มันจะเป็นแบบนั้นได้แปลว่าสถานการณ์ของโลกเศรษฐกิจต่างๆทุกอย่างมันต้องแย่มากๆมีความไม่แน่นอนสูงสุดๆและแน่นอนถ้าคุณคิดว่าทองคำมันเป็นหนึ่งใน choice ของคุณนะคุณอาจจะต้องลองคำนวณเบื้องต้นก่อนนะว่าคุณคิดว่าในสถานการณ์ตอนนั้นคุณอยากจะมีเงินสักเท่าไหร่ก่อนนะครับถ้าคำตอบของคุณคุณคำนวณขึ้นมาเบื้องต้นว่าเฮ้ยสถานการณ์ที่แบบสมมติเศรษฐกิจมันไม่ดีแย่มากๆในตอนนั้นเนี่ยคุณอยากมีเงินถือครองสักล้านหนึ่งแล้วคุณรู้สึกอุ่นใจนะครับหรือถ้าใครอยากมีมากกว่านั้นคุณก็เอาไปคำนวณต่อกันเองในที่นี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างหนึ่งล้านขึ้นมากันแล้วกันนะโดยเราใช้ตัวเลขสถานการณ์ปัจจุบันเท่านี้เนี่ยทองหนึ่งบาทเนี่ยมันอยู่ที่สักประมาณ สามหมื่น ผมตีเลขกลมๆ สามหมื่น นั่นหมายความว่าถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณอยากจะมีสักหนึ่งล้านคุณจะต้องมีทองคำในวันนี้สักสามสิบบาทนั่นเองแปลว่าหน้าที่ของคุณครับคุณจะเก็บสะสมหรือซื้อทองคำในวันนี้สามสิบบาทไปเลยก็ได้หรือค่อยๆทยอยไปเรื่อยๆก็ได้อันนี้แล้วแต่คุณและพอมันไปถึงวันนั้นถ้าทองคำสามารถดีดขึ้นไปได้ นั่นหมายความว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมีกำไรส่วนต่างที่จะเกิดขึ้นและทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจหรือปลอดภัยมากขึ้นมากกว่าหนึ่งล้านบาทได้อย่างแน่นอนนั่นเองครับและผมเชื่อครับถ้าถึงสถานการณ์ตรงนั้นจริงๆแล้วคุณเก็บสะสมทองคำมาเรื่อยๆจนได้สามสิบวันจริงๆครับอย่างน้อยมูลค่าตอนนั้นมันก็น่าจะพอประทังชีวิตของคุณให้ยังคงอยู่รอดไปได้ไม่มากก็น้อยเคล็ดลับข้อที่สองนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันเหมาะกับคนที่ไม่ได้มีทุนเยอะนั่นเองถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าคุณอยากจะเก็บทองคำแต่คุณไม่ได้มีทุนเยอะนะครับวิธีที่ง่ายมากๆนั่นคือคุณใช้การ ดี ซี เอ หรือว่า Dollar Cost Averaging นะครับอย่างที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนๆเนาะคุณสามารถสะสมในแอปออมทองอย่างที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนๆได้เลยนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำคือก็ค่อยๆสะสมไปจนมาได้น้ำหนักทีนึงอาจจะน้ำหนักห้าบาทเนาะพอห้าบาทปุ๊บคุณก็ค่อยไปแลกเป็นทองคำแท่งจริงๆออกมาก็ได้ซึ่งตรงนี้มันจะค่อนข้างเหมาะกับคนที่มีทุนน้อยเช่นเดียวกันครับซึ่งคุณสามารถสะสมแบบนี้ได้ด้วยแต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงสามารถตามไปดูคลิปที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะเกี่ยวกับการซื้อทองคำหรือว่าการสะสมทองคำสำหรับคนที่มีเบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับและผมหวังว่านะคลิปคลิปนี้ครับมันจะช่วยให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูกันจนจบถึงตรงนี้นะคุณสามารถลงทุนหรือเก็บสะสมทองคำด้วยความชาญฉลาดสำหรับตัวคุณเองนะครับและที่สำคัญให้ทรัพย์สินประเภทนี้ครับมันทำให้ชีวิตของคุณโชคดีในอนาคตกันละกันนะครับและแน่นอนครับสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณฟังคลิปคลิปนี้แล้วคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนนะที่สนใจอยากจะเรียนรู้เชิงลึกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ทองคำครับทำให้คุณเป็นหนึ่งคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นนะครับซึ่งตัวผมมีสอนในส่วนส่วนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นรูปแบบของคลาสออนไลน์เนาะถ้าคุณคิดว่าคุณสนใจนะครับก็ต้องบอกเลยนะว่าพอร์ตของครอบครัวของผมนะในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็สามารถโตเฉลี่ยปีละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทองคำตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจในส่วนส่วนนี้ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ ที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า จี แอล ดี นะครับก็หวังว่าพวกเราจะมีโอกาสได้เจอกันนะครับก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้นะครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับอยากฝากสุดท้ายและท้ายที่สุดเอาไว้ก็แล้วกันนะว่าเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับแต่เงินจะมีความสำคัญเมื่อคุณจำเป็นที่จะต้องใช้สิ่งสิ่งนี้นะครับและแน่นอนที่สุดครับเท่านี้คุณมีเงินมากพอครับเงินจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณและคนในครอบครัวให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับผมผ่านการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้นะผมโค้ชบอลขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปคลิปนี้กันจนจบและมีโอกาสไว้เจอกันในคลิปคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม